เป็นสาวบ้านนอกคอกนา โอ้ย ดีอกดีใจพ่อใหญ่ผานปลื้มอกปลื้มใจ
หือ
เรียกว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
อืม
ยังครองเจ้าแม่หนึ่งมาแรงคือเก่าเหมือนเดิม หลังจากที่ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลออกมาโดนโดนพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ปล่อยออกมาแล้วพี่น้องสำหรับเพชรชาวดินเป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน
อืม โอ้โฮ
ตามคาดนอนมาหลายๆคนเมื่อวานนี้เฮาลงคลิปไปแม่นบ่
อืม
ลุ้นดันหนึ่งมาแรงพี่น้องแล้วก็บ่ผิดหวัง ล่าสุดพี่น้องประมาณตี 3นี่ล่ะ
อืม
เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมามีพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ขึ้นมาแล้วอันดับที่ 1 หนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นจังไดสำหรับผลงานเพลงนี้
อืม
ประพันธ์โดยอาจารย์ตั้มนครินทร์แม่นบ่พอตั้งแต่ปล่อยเพลงออกมาเพิ่นดีอกดีใจคือหยังนี่อาจารย์ตั้มให้ผาน
ครับ อืม
ออกมาฝากมาฝากมาฝาก FC แฟนคลับ ลูกสาวหล่าลูกศิษย์ของเพิ่นจังซี่แหม
อืม
ฝากเบิ่งฝากแยงซอยกันว่าซั่นเถาะเริ่มต้นที่เปิดฉากมา 25 มาแรงให้ผาน
ครับ
หลังจากนั้นก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อวานนี้เฮาอัดช่วงหนึ่ง3มาแรงแม่นบ่
ครับ
FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาตอนนี้2แล้วว่าซั่นเถาะ
อืม
ล่าสุดช่วงกลางดึกพี่น้อง1มาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังครองแชมป์1มาแรงคือเก่าเหมือนเดิมอีกหนึ่งฉายาของน้อง
อืม
บอสโจเพิ่นสิดีใจบ่คันให้ผาน
ครับ
ตี 3กว่าๆออกมาโพสต์นี่ชัยโยชัยโยชัยโยเพิ่นว่า
อืม
บ่แม่นถูกเลขเด้พี่น้องหนึ่งมาแรงประเทศไทยเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อเพชรชาวดิน ศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความปลื้มอกปลื้มใจของผู้เป็นพ่อจังซี่แหม
ครับ
เฮ็ดอีหยังจังซี่พ่อตั้งแต่ว่ามีอุ๋งอิ๋งมีอุ๋งอิ๋งจังซี่ FC แฟนคลับก็โอ้ยกะดันกะแชร์กะเชียร์ซอยกันคือหยังนี่พี่ผาน เป็นตาออนซ่อนเว้าเรื่องหนังก็ดี
เป็นจั่ง อืม
กระแสเพลงก็มาแม่นบ่
ครับ
หนังก็ดีเพลงก็ปังจังซี่แหมอ่ะเป็นจังไดพี่ผาน
แม่น ยอมยอมยอม
ยอมหยังล่ะ
ยอมใจ FC แฟนคลับพี่น้อง ดันกันอย่างต่อเนื่อง เออเรียกได้ว่าถ้า FC แฟนคลับบ่ผลักบ่ดันซอยกัน หนึ่งมาแฮงมันก็ยากอยู่เด้แม่นบ่ล่ะ
เกิดขึ้นบ่ได้เด้แม่นบ่
เออหลายๆคนก็เทิงดันเทิงปั่นเทิงแชร์แม่นบ่เออ
เทิงสิเบิ่งหนังเทิงสิฟังเพลงแม่นบ่
แม่นแล้วบ่เฉพาะเพชรชาวดินเท่านั้นพี่น้อง
พาดพญาผาน
เพชร อิหยัง
เจ้าส่งกาแฟให้ข่อยบ่นี่ เจ้ากะว่าบ่ให้ข่อยหลับข่อยนอนอีกเลยแม่นบ่นี่
เออ กาแฟดำ
ดำได้ดำดีขมได้ขมดี โอ้ยเงือดหลาย
อืมกินโลดมันจั่งชื่น
เจ้าหวังดีกับข่อยคือเจ้าหวังผลประโยชน์นี่พญาผาน
เออ บางอย่างก็กินโลดคัน
กะว่าบ่ให้เมียนอนเลยตัวนี้
ค้านขยสติ
เอาต่อต่อ
นั่นล่ะ หมายถึงว่า เพชรชาวดินเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เพลงติดหนึ่งมาแฮง แล้วหนังมันสิเหลือหยังพี่น้องตอนนี้ว่ากันว่าสำหรับค่ายอ้อ กลายเป็นภาพยนตร์ที่สร้างรายได้ เยอะที่สุด ในตอนนี้พี่น้อง
เป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆ คนบอกว่าบ่เคยเกิดขึ้นในวงการหนังพ่อใหญ่ผาน เพราะว่าอีหยังหลายๆ คนแหม ออกมาคนดังหลายๆ คน ออกมารีวิวจั่งซี้แหม ออกมารีวิว ออกมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับคายอ้อ คายอ้อนี่ คือว่าตอนนี้เลื่อนไปทางใดก็พ้อตั้งแต่คายอ้อ พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
แม่นบ่ เป็นตาออนซอนบ่ นี่ล่ะพี่น้อง สมกับว่าน้องปัง สมกับว่าน้องดังอยู่เด้ เพราะว่าอีหยัง เพราะความสู้ ความซน ความอดทนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มื้อวานนี้อยู่สารคามแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ตอนนี้เดินทางแล้วพี่น้อง
ไปไสอีก
เดินทางแล้ว ลงกรุงเทพฯ บาดที่นี่พ่อใหญ่ผาน เพิ่นเอิ้นว่าลง เพิ่นเอิ้นว่าขึ้นก่อน
เออ ไปโลด
เออ ไปกรุงเทพฯ นั่นแหละพี่น้อง ไปกรุงเทพฯ แล้วว่าซั่นเถาะ สุดยอดอีหลี แต่จั่งใดก็ตามนะพี่น้องเนาะ ศิลปินจะเด่นจะดังจะดีบ่ได้ ถ้าบ่มีกำลังใจจาก FC แฟนคลับ แม่นบ่ พ่อใหญ่ผาน ดังผู้เดียวดีผู้เดียวบ่ได้เด้ ถ้า FC แฟนคลับบ่สนับสนุน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือกันพี่น้อง น้องมีทุกวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับล่ะ หนึ่งบอสโจล่ะแม่นบ่ ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นผู้ปลุก ผู้ปั้น ผู้สร้างขึ้นมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC แฟนคลับนี่ล่ะ แม่นบ่ ถ้าบ่มี FC แฟนคลับนี่ โอ้ย พ่อใหญ่ผาน เสียงสิดีปานใด สิผู้งามปานใดก็ตาม พ่อใหญ่ผาน ดังบ่ได้ ดีบ่ได้ เด่นบ่ได้แท้ๆ แม่นบ่
ก็ FC แฟนคลับก็ยังตามไปส่งลูกสาวอยู่เด้
ส่งไสอีกล่ะ
เอาเดินทาง เดินทาง เพิ่นว่า ทางพ่อแม่ อันน้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ส่งกำลังใจออนไลน์
แม่น เดินทางปลอดภัยนะคะ พ่อเอกเพิ่นลงจังซี่นะ เป็นภาพถนนหนทาง แล้วก็ว่านี่ล่ะลงไปกรุงเทพฯ ไปงานโปรโมทหนังคายอ้อนี่ล่ะ
นี่ล่ะเพิ่นว่า กินนอนบนรถคือชีวิตของศิลปินอีหลี แม่นบ่ แฮ่งเป็นคนมีชื่อเสียงคือจั่งน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เรียกว่างานเข้าตลอด งานเข้าตลอด ปิดฤดูกาลก็บ่มีช่วงได้พัก พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ ถึงพักก็พักแค่หนึ่งมื้อจั่งซี้แหม หนึ่งมื้อสองมื้อจั่งซี้ หาเวลาตั้งแต่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมา คือว่าดูวันที่น้องหยุดพักผ่อนนี่น้อยมาก ถือว่าเป็นศิลปินคนเดียวที่วันหยุดแทบจะไม่มี เพราะอีหยัง เพราะความปัง เพราะความดังของน้องนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคือจั่งบอสโจเพิ่นว่านั่นล่ะ หนึ่งในล้าน หลายๆ คนอยากเป็นคือจั่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แม่นบ่ ตอนนี้น้องมีโอกาสแล้ว คือว่าตอนนี้มาอยู่จุดนี่ล่ะ จุดที่หลายๆ คนอยากเป็นคือจั่งน้องนี่ล่ะ แต่หลายๆ คนก็บ่มีโอกาสได้เป็นคือน้องจั่งซี้แหม
ครับ
ช่วงนี้ก็ต้องสู้เอา ส่งกำลังใจสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อเอกทีมงานรถตู้เนาะ พ่อใหญ่ผานเนาะตอนนี้เดินทางแล้ว
ครับ
ฮอดแล้วตัวนี้พ่อใหญ่ผาน ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ถึงที่พักแล้วเพิ่นว่า เจอกันเมเจอร์รัชโยธินกับทีมนักแสดงคายอ้อพี่น้อง
บ่าย 3 บ่าย 3 มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่าย 3 เจอกันเมเจอร์รัชโยธิน ทีมนักแสดงคายอ้อ ถึงที่พักประมาณตอนนี้ตี 5 เนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ ประมาณเพิ่นลง 2 ชั่วโมง ก็สิประมาณช่วงตี 3 ประมาณนี้ล่ะ อ่ะ เป็นจั่งใด
เท่าใด เท่าใด ยอดวิวเท่าใด
ยอดวิว 400,000 กว่า 20 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ตอนนี้ ถือว่าสุดยอดอีหลีพ่อใหญ่ผาน
สุดยอด
หลายๆ คนบอกว่า โอ้ ช่วง
สิพุ่งเข้า 500,000 จักหน่อยนี่ละ มื้อนี้ละ
แจ้งมานี่ล่ะ อาจสิ 500,000 แล้ว
แต่ว่าทุกเพลงเลยเด้
แนวใด
ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง สิ่งหนึ่งที่บ่เคยลดเลย
อีหยัง
คอมเมนต์
คอมเมนต์
ซึ่งว่ากันว่ามีส่วนผลักดันให้เพลงติดมาแรง เออ พี่น้อง เกี่ยวเด้ บ่ว่าสิเป็นแชร์เอ่ย คอมเมนต์เอ่ย จังซี่แหม ซึ่งว่ากันว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งคอมเมนต์หลายอีหลีพี่น้อง คอมเมนต์เท่าไหร่ 20,000
20,000
เออ
การดูตอนนี้ 21 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ หน้าช่อง 21 ชั่วโมง การดู 440,000 พ่อใหญ่ผาน คอมเมนต์ 20,000 เป็นจังใด สุดยอดบ่
สุดยอด
เป็นสาวบ้านนอกโคกนา ข่อยออนซอน นี่ล่ะ
ตั้งแต่แอดมินน้อยร้องกะม่วน นิดหน่อย
นิดหน่อย
เออ เสียว่าลูกสาวร้องสิส่ำใดคะเนาะ อาจารย์ตั้มแต่งได้ดี เพลงนี้แต่งได้ดีอีหลี
แต่งได้ดี เอา สุดยอดอีหลี หลากหลายทำนองในผลงานเพลงเดียวกัน 5 นาทีกว่าๆ พ่อใหญ่ผาน นี่ล่ะ ท่อนนี่ล่ะที่ข่อยท่อนแรกขึ้นมานี่ล่ะ คือว่า โอ้ย น้ำตากำลังสิซึมพี่น้อง บัดนี้เปลี่ยนดนตรีแล้ว เปลี่ยนจังหวะแล้วจังซี่แหม โยนแล้วว่าซั่นเถาะ เอา สุดยอดอีหลี
ครับ อ่ะ ดันๆ กันต่อพี่น้องให้ติด 1+1 มาแฮง ส่วนตัว
สุดยอดอีหลีสำหรับพลังรักของ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ หนังกะดันซอยกันเข้าไปเบิ่งผู้ละสองรอบสามรอบให้ผ่านเพลงก็ฟังผู้ละ
ครับ
10 รอบ 20 รอบ
หนังก็ไปเบิ่งต่อได้อีก
หนังก็ไปเบิ่งต่อได้อีก
แม่น
แม่นบ่
บางคนเทิงปั่นเทิงแชร์เทิงอันนั้นอันนี้ก็บ่เสียเที่ยวได้ล่ะ มื้อวานนี่ได้โชคได้ลาภนำลูกสาวไป โอ้ย
อย่าเพิ่มเว้า อย่าเพิ่ม
ทวนหน้าฮะ
ถ้าเว้าคลิปรุ่น ถ้าเว้าคลิปรุ่น พ่อใหญ่ผาน
เป็นหยัง
ฮอดเวลานึ่งข้าวแล้ว
ที่
จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แอดมินน้อยกับพ่อใหญ่ผานสิจากลาแล้วบัดนี้แต่บ่ลาจากพี่น้อง
ครับ
พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ